สวัสดีค่ะ เมย์ fullhouseplus ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ทุกคนก็คงจะรู้จักแบรนด์ Hafele กันอยู่แล้ว ว่าเป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าของ fullhouseplus ที่นิยมใช้ Hafele นะคะ ก็จะมีหลักๆก็จะมีพวกเตาอบนะคะ เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ hood บางหลังก็จะมีเครื่องล้างจานค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขานิยมใช้กันก็คือตู้เย็นค่ะ คลิปนี้เราจะมา unbox ตู้เย็นของ Hafele รุ่น Bionic ค่ะ ความพิเศษนะคะ มันอยู่ตรงที่ตู้เย็นที่เราจะรีวิววันนี้ ไม่ใช่ตู้เย็นปกติทั่วไปค่ะ แต่เป็นตู้เย็นสำหรับงานบิ้วอินโดยเฉพาะค่ะ
ถ้าจะพูดถึงนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่อยู่ข้างในตู้เย็นนะคะ เท่าที่ศึกษาตู้เย็นบิ้วอินกับตู้เย็นทั่วไปไม่ได้ต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความสดของอาหาร ระบบทำน้ำแข็งหรือละลายน้ำแข็งอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนตัวกรองน้ำ หรือระบบหมุนเวียนอากาศอัจฉริยะที่เพิ่มประสิทธิภาพภายในช่องแข็งให้ดียิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้นะคะ ตู้เย็นบิ้วอินมีเหมือนกับตู้เย็นปกติทั่วไปเลยค่ะ ในส่วนของภายในตู้เย็นนะคะ ทั้งสองแบบชั้นกระจกก็เป็นกระจกนิรภัยค่ะ สำหรับภายนอกนะคะ หน้าบานของ Hafele จะปิดประตูได้เองโดยอัตโนมัติในระยะ สามสิบ องศาค่ะ บานประตูมันจะดูดเข้าไปเองค่ะ ซึ่งนอกจาก Hafele แล้วก็มี sumsung กับ toshiba ที่มีเหมือนกันค่ะ
อะไรที่ทำให้ตู้เย็นบิ้วอินต่างจากตู้เย็นทั่วไปนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความลึกหรือความหนาของตู้เย็นนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเฮ้ยความลึกของตู้เย็นมันสำคัญขนาดนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราต้องมาเข้าใจเรื่องเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินกันก่อนค่ะ มาตรฐานของตู้ครัวนะคะ ที่เป็นตู้เตี้ยจะอยู่ที่ความลึกจะอยู่ที่ หกสิบ เซนค่ะ
ครัวที่เห็นในวิดีโอชุดนี้นะคะ โครงทำจากพลาสวูดปิดด้วยวีเนียร์ค่ะ
และโดยดีไซน์นะคะ เราก็มักจะวางตู้เย็นติดอยู่กับชุดตู้ครัวที่เป็นตู้ครัวเตี้ย ถ้าเป็นตู้เย็นปกติทั่วไปนะคะ จะมีความลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เซน คิด เดี๋ยวคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าตู้เตี้ยนี่หกสิบ ใช่ไหมคะ ตู้เย็นก็มีขนาดอีก เจ็ดสิบสาม นี่ยังไม่รวมตู้ครอบนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราเอามาวางเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าตู้เย็นเนี่ยมันจะใหญ่เทอะทะมากค่ะ
เวลาเราบิ้วอินชุดครัวนะคะ ถ้าเราใช้ตู้เย็นปกติ เราจะทำเฟอร์ครอบตู้เย็นสองแบบค่ะ นั่นก็คือแบบที่ครอบแบบเต็มตู้เลย กับแบบที่ครอบแบบไม่เต็มตู้ โดยที่เหลือแกปช่องว่างของบานประตู ให้มันเปิดออกมาได้ สวิงออกมาได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะทำแบบไม่เต็มค่ะ ลูกค้าหลายๆคนนะคะที่ทำบ้านหรือบิ้วอินเนี่ยครั้งแรกก็จะมักจะมาถามเมย์เสมอค่ะว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงทำแบบไม่เต็มครอบตู้เย็นทำไมมันเหลือแบบนี้ ทำไมถึงไม่ครอบให้เต็มตู้ไปเลย นี่มันงานบิ้วอินนะ บลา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 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เมย์ ตรงเนี้ยขออธิบายไว้ว่าถ้าเราครอบเต็มตู้มันไม่สวยค่ะ มันใหญ่เทอะทะเขาถึงไม่ทำกัน แต่นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้ายังอยากได้อยู่ยังไงยังไงก็อยากได้ครอบให้มันเต็มก็ทำได้ค่ะ ทำได้หมดละค่ะงานบิ้วอิน แต่อย่าลืมนะคะ ทำ ทำได้กับทำให้มันดีเนี่ยมันต่างกันนะคะ ตรงนี้เมย์ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ เวลาที่ดีไซเนอร์นะคะ หรือผู้ผลิตโรงงานอย่างเมย์เนี่ยเตือนว่าเออทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ ก็ขอให้เชื่อเขาหน่อยค่ะ เพราะเห็นงานมาเยอะนะคะ เขาเตือนเนี่ยเขาเตือนด้วยความหวังดี เขาอยากจะให้บ้านของคุณสวยนะคะ แต่นะคะ แต่ว่าก็ยังมั่นใจไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ ลองนะคะ สละเวลาไปซื้อตลับเมตรลองมากางดูค่ะ ว่ามันนะคะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดกันไหมเนาะลองดูค่ะ
ทีนี้เรากลับมาดูตู้เย็นบิ้วอินค่ะ ว่ามีความลึกกันอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ เรื่องของตู้เย็นบิ้วอินนะคะ เดี๋ยววัดให้ดูเลยค่ะ รวมบานแล้วนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบสามเซนค่ะ ด้วยความที่ตู้เย็นบิ้วอินมีความหนาอยู่ที่ ห้าสิบสาม เซนนะคะ เวลาเราเอาไปวางนะคะ เวลาเราทำตู้ครอบนะคะ แล้วเอาไปวางเข้ากับเซตตู้เตี้ยชุดครัวนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามันมีขนาดที่พอดีกันค่ะ ข้อสองค่ะ ตู้เย็นบิ้วอินนะคะ จะมาพร้อมกับการออกแบบหน้าบานที่รองรับให้เฟอร์นิเจอร์สามารถทำหน้าบานไม้เรียบติดไปกับหน้าบานตู้เย็นได้แนแบบแนบสนิทค่ะ
ถ้าเราใช้ตู้เย็นบิ้วอินนะคะ มันเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมันจะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะออกมาเนี่ยเหมือนกับเป็นตู้เนื้อเดียวกันไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตู้เย็นบิ้วอินมันจะมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์นะคะ ที่สามารถนะคะใช้ที่สามารถเอามาติดเข้ากับงานไม้ได้แบบสนิทเลย เหมือนเป็นตู้เดียวกัน โดยที่เรานะคะไม่ต้องไปดัดแปลงอะไร เพราะมันออกแบบมาเฉพาะค่ะ
และความพิเศษทั้งหมดนี้นะคะ มาพร้อมกับค่าตัว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ Hafele ตู้เย็นบิ้วอินรุ่น Bionic
ถ้ากังวลว่าเฮ้ย ในเรื่องของการ service อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าทำกับ Full House เนี่ยเราดูแลให้อยู่แล้ว และถ้าเกิดคุณใช้ Hafele นะคะ ตู้เย็น Hafele ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะตู้เย็นของ Hafele นะคะ มันไม่มีก๊อกต่อเครื่องกรองน้ำข้างหลังค่ะ แล้วมันก็เป็นระบบ No Frost นะคะ ละลายน้ำแข็งอัตโนมัติ มันไม่ได้พังกันง่ายๆค่ะ ถึงมันจะพังนะคะ แล้วถึงมันจะพังเนี่ย Hafele ก็ดูแลค่ะ
สำหรับครัวโปรเจกต์นี้นะคะ fullhouseplus ใช้ตู้เย็น Bionic ถึง สอง ตัวด้วยกันค่ะ จะอยู่ในงานโปรเจกต์ไหนนะคะ เมย์ก็ขอฝากให้คุณผู้ชมช่วยติดตามด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ fullhouseplus ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ